กราบกลอนครู มาขัดข้องหมองหมางเพราะนางหนึ่ง จนโกรธขึงรบสู้เป็นคู่ขัน อันวิสัยในพิภพแม้รบกัน ย่อมหมายมั่นจะให้ได้ชัยชนะ ซึ่งครั้งหนึ่งพี่พาเจ้ามาไว้ หวังจะได้สนทนาวิสาสะ พอให้หายคลายเคืองเรื่องธุระ แล้วก็จะรักกันจนวันตาย พระอภัยชัยชาญสมานฉันท์ ก็สำคัญข้างดีมีความหมาย นางวาลีรู้เล่ห์เพทุบาย ก็สำคัญข้างร้ายใฝ่ระวัง ประเพณีตีงูให้หลังหัก มันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลัง จระเข้ใหญ่ไปถึงน้ำมีกำลัง อันเสือขังเข้าถึงดงก็คงร้าย อันแม่ทัพจับได้แล้วไม่ฆ่า ไปข้างหน้าศึกจะใหญ่ขึ้นใจหาย เข้าตำรับจับให้มั่นคั้นให้ตาย จะทำภายหลังยากลำบากครัน คัดเนื้อคัดลอกมาจากพระอภัยมณีของสุนทรภู่ เป็นข้อความหรือเป็นบทกลอนที่ต.ตุ่นนำมาจากในเว็บไซต์ของท่านอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ วันนี้มากราบบรมครูสุนทรภู่ เนื่องในวันที่ 26 มิถุนา เป็นวันสุนทรภู่เจ้าค่ะ